สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ City Girl Channel วันนี้นะคะคลิปนี้เราเริ่มต้นด้วยเสียงเพลง เพราะว่าเรายังอยู่กับวงการศิลปะ <laughs> เดี๋ยวจะมานั่งคุยกันก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปที่ไหน ขอเกริ่นก่อนนะคะทุกคนว่าฟอยเนี่ยก็เป็นอยู่ในสายเลือดของช่างศิลป์โดยตรงเหมือนกัน เพราะว่าแม่ฟอยเนี่ยก็เป็นเด็กเพาะช่างเนาะ แล้วก็จบศิลป์โดยตรงเช่นเดียวกัน ฟอยก็เลยได้สายเลือดตรงนี้ไปเต็มๆ ย้ำว่างานอดิเรกของฟอยเนี่ยก็มักจะเล่นดนตรีบ้าง วาดรูปบ้าง สำหรับดนตรีเนี่ยฟอยก็เล่นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วตั้งแต่ประถม คือเล่นพอเล่นแล้วมันก็ทำให้รู้สึกเรามีสมาธิในด้านเรียนมากขึ้น จากคนเหม่อลอยอ่ะกลายเป็นแบบเป็นเด็กมีสมาธิ แล้วก็ทำให้ผลการเรียนเราดีขึ้น แต่พอโตมาเนี่ยเราไม่ได้ยึดเป็นอาชีพหลักไงทุกคน เราก็ทำสายไอทีอะไรพวกเนี้ย แต่ว่ายังคงเล่นดนตรีอยู่เป็นงานอดิเรกไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็คงยังวนเวียนอยู่กับศิลปินท่านนี้อยู่นะคะ ก็คืออาจารย์ปรีชา กาสุรงค์ แต่ต้องบอกก่อนทุกคนคงสงสัยแน่เลยว่าฟอยอะไปพบกับอาจารย์ปรีชาได้อย่างไร คืออาจารย์คนนี้นะคะ ท่านเป็นเพื่อนกับคุณแม่เนี่ย ตั้งแต่สมัยเด็กเล็กๆแล้วนะทุกคน อืม เป็นเพื่อนเก่าแก่มากๆ แล้วก็ไม่เจอกันมานานประมาณสามสิบปีได้ใช่ไหมแม่
สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีได้ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณแม่ไม่ได้เจอท่านมาสามสิบกว่าปีเนี่ย ท่านได้สร้างผลงานเอาไว้มากมาย ฟอยก็ได้มีโอกาสได้รู้จักท่านผ่านคุณแม่นั่นเอง แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ไปพูดคุย แล้วก็ได้เห็นผลงานที่เยอะแยะมากมายทีเดียว ฟอยก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ชมผลงานของท่านในคลิปนี้ แล้วก็คลิปต่อๆไปด้วย หลังจากที่เกริ่นจากคลิปแรกไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็จะทำให้ทุกคนรู้จักท่านมากยิ่งขึ้น แล้ววันในคลิปเนี่ยฟอยก็ได้มีโอกาสติดตามท่านไปยังที่บางปะหันจังหวัดอยุธยา ไปที่ชานคลองแคมป์นั่นเองนะคะทุกคน ก็คือเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ แล้วท่านเนี่ยก็มีเพื่อนที่อยู่ที่นั่น ซึ่งเป็นเจ้าของของที่นี่นั่นเอง วันนี้เรามาอยู่ที่ อยุธยานะคะ ที่ ฟาร์มเอ้ยที่โฮมสเตย์ชานคลอง
ใช่
โฮมสเตย์แห่งนี้นะคะ เดิมชื่อว่าบ้านงานตาลเอนโฮมสเตย์ แต่ตอนนี้คือเปลี่ยนมาเป็นชานคลองแคมป์ อยู่ริมคลองบางปะครูจังหวัดอยุธยา อำเภอบางปะหันนั่นเองนะคะทุกคน ไหนๆก็กล่าวถึงบางปะหันแล้วฟอยไปสืบเสาะหาข้อมูลมาให้เล็กน้อยนะคะ เดิมทีเป็นหมู่บ้านของคนมอญเก่าแก่ เนื่องจากขุดค้นพบเครื่องปั้นดินเผาซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคนมอญในสมัยนั้น บางปะหันเนี่ยเพี้ยนมาจากคำว่าบางประหาร เพราะในสมัยกรุงศรีอยุธยา บริเวณวัดศาลาแดงในปัจจุบันซึ่งเป็นแดนประหารนักโทษ ยุคต่อมาเรียกว่าตำบลบางประหาร เพราะอยู่ใกล้แม่น้ำ เมื่อยกเลิกการประหารก็ยังมีเรียกกันอยู่ต่อเนื่องนะคะ จนปัจจุบันเนี่ยจึงเปลี่ยนมาเป็นตำบลบางปะหันนั่นเอง
ฟอยก็ให้แล้วฟอยก็จะให้ทุกคนรู้จักกับท่านคนนี้นะคะ ก็คือลุงพุฒนั่นเอง ลุงพุฒนี่ก็คือเป็นเจ้าของชานคลองแคมป์โฮมสเตย์นั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นโฮมสเตย์อยู่ แต่ภายในสิ้นปีเนี่ย ลุงพุฒเขาแจ้งข่าวมาว่าจะเปิดเป็นคาเฟ่นั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็ฟอยก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ถ้ามีโอกาสก็ไปแวะเวียนไปเที่ยวที่นี่ได้เลย แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่นี่เขา เขารับเป็นแค่กลุ่มเท่านั้น ก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยรับแค่กลุ่มเดียว แล้วก็ต้องมีสอบสัมภาษณ์ด้วยนะทุกคน ก็คือต้องตรงใจเจ้าของจริงๆ ถึงจะได้ไปที่นี่นะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราให้เจ้าของที่นี่แนะนำสถานที่นิดนึงนะคะ
สวัสดีครับหลานๆครับ
<laughs>
ที่นี่นะครับอำเภอบางปะหันนะครับตำบลตะเอจังหวัดพระนครศรีอยุธยาห่างจากเกาะเมือง ยี่สิบห้า กิโลเมตร ยี่สิบห้า นาทีนะครับ
ค่ะ
ที่นี่เป็นปัจจุบันเราเรียกว่าชานคลองแคมป์นะครับ เดิมชื่อบ้านงานตาลเอ็นโฮมสเตย์ใครที่เคยมาพักที่นี่จะรู้ว่า
อ๋อ
อ๋อ
สมัยก่อนเราเปิดเป็นโฮมสเตย์แต่ตอนนี้เราปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะครับ
อ๋อ
อา
เปิดเป็น camping ground แบบส่วนตัว
เออ
อืม
เป็นกรุ๊ปเดียวไม่ปะปน หมายความว่าถ้าคุณมาหนึ่งเต็นท์เราก็รับหนึ่งเต็นท์
อ๋อ
อ๋อ
มาสองเต็นท์ก็รับมาสามเต็นท์ก็รับเป็น
อืม
private group
อืม
นะครับ
อืม
ไฮไลท์ของที่นี่คือการพายเรือคายักไปดูค้างคาว
โอ้โอ
ริมคลอง
้ ว้าว นี่ไงทุกคน
แล้วพายไปถึงไหนกันนะคะ?
พายไปเขาเรียกลุงเรียกว่าพายไปสองยอครับ
อ๋อ
สองยอคือเราจะเจอยอ
อื ม
อา ๆ
ยอที่ยกเนี่ยเลยไปสองยอก็ก็จะถึงเขาจับไม่เคยจับเวลาทักที
อ๋อ
อืม
เป็นค้างคาวแม่ไก่ที่ย้ายมาจากวัดตันเอน
อ๋อ อ๋อๆๆ
อันนี้เป็นแหล่งค้างคาวแม่ไก่ในภาคกลางที่
โอ
ที่ที่ใหญ่เกือบที่สุดแล้ว
้ค่ะ
เชิญชวน
เชียวนะครับเด็กๆครอบครัวหรือใครก็แล้วแต่นะครับถ้าใครชื่นชอบแบบว่าบรรยากาศริมคลองแบบ มาอยุธยาแล้ว ไหว้พระ แล้วทำอะไรได้อีกเนี่ย
อืม
จะบอกว่ามันมีไลฟ์สไตล์ที่แบบว่า
อืม
ครอบครัวก็ได้วัยรุ่นก็ได้แล้วมันเล่นสนุก
โอเค
ปลอดภัยด้วยคลองสะอาด
ขอชื่อสถานที่อีกรอบนึงค่ะ
อ่าชานคลองแคมป์นะครับเข้ามาในเพจชานคลองแคมป์นะครับขอบคุณหลานๆลุงอยู่ทุกวันครับ
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วฟอยก็มีโอกาสนอกจากไปติดตามเขาถึงที่ชานคลองแคมป์แล้วเนี่ย ฟอยก็ได้มีโอกาสไปพักที่นั่นด้วย แล้วจะบอกทุกคนว่าตื่นเช้ามาเจอกับอะไรรู้ไหม เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้รับสิ่งนี้นะคะ แต่ยังไม่บอกให้ทุกคนตามไปดูต่อไปก่อน
ฟอยถ่ายนี่ไปด้วยนี่โฮมสเตย์ที่เราพัก ฟอยมาดูนี่ กุ้งมันลอยอยู่อะ
เอ้ย
เนี่ย เฮ้ย
ตายเลยแหละ
ตายอะไรล่ะยังกระเดวกระเดวอยู่เนี่ย
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยของแท้ พี่เขาบอกมันอยู่ตรงนี้แม่ก็มายืนดูเฮ้ยมันมีจริงๆ
มันมี
จริงเหรอ โอ้โหแปลว่าน้ำ
ดูอีกเดี๋ยวมันก็ขึ้น
นั่นแหละตัวทากเหรอที่นอน
อะไร ปลาลิ้นหมา
เอาปลาเล่นหมา
กินกันไหมอ่ะ
อะไรนะ
เขากินกันไหม
โอ้โหโลเป็นพัน
ก่อนไปดูในเรือ
มันหากินไม่ได้
อาหารมาเลยค่ะ เฮ้ยสุดยอดนะ
มันปกติเขาลอยมาอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้ตัวเอง เออเขาจะขึ้นอย่างเงี้ย
มันลอย
มันขึ้นพร้อมน้ำหรือยังไง
น้ำมันเสียครับวันนี้เสียเยอะ
เอ้าเหรอ
ใช่เพราะว่าปลาขยงขยงลอยหมดเลย
อ๋อ
ไอ้พวกนี้ว่าน้ำเสียเยอะๆเลยเดี๋ยวก็ลอยแล้ว
โอ้โห
เพราะทุกทีปลาลิ้นหมาจะไม่ขึ้นขนาดนี้เลย
โอ้ เออนี่หมา
นี่ไงปลาลิ้นหมา
ใส่เกลือใส่เกลือตากแดดเดียวทอด
อ๋อ
เนี่ยขูดเกล็ดใส่เกลือ
อ๋อ
หากินยากครับ
หนูเนี่ยเต็มเลย สยอง
โอ้จริงด้วยว่ะ อะไร เกิดมาแม่ไม่เคยเห็นการจับกุ้ง
ส่วนมากเขาจะแทงกัน พอแทงแล้วมันตาย
อ๋อใช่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  มันต้องน้ำตื้นๆใช่ไหมคะ
ไอ้พวกนี้ขึ้นน้ำเพราะว่ามันไม่อยู่น้ำลึกครับเพราะน้ำมันเสีย
นี่
อ่า ใส่ไว้ก่อน อันนี้เอาไว้โชว์ เดี๋ยวจะมีตามมาอีกนะคะ ตัวใหญ่มาก มาเที่ยวแบบนี้
ก็เป็นครั้งแรกเนาะเพิ่งมาเห็นกุ้งแม่น้ำลอยคอตัวเป็นๆจากแม่น้ำโดยตรง
เนาะ
ซื้อแต่ตามตลาดอย่างเดียวเลยไม่เคยเห็นจับเรียวๆแบบนี้เลยอ่ะก็ถือว่า
ใช่ใช่
เฟรชดีมาก เรียวดีมากๆอากาศก็เรียว
ใช่สดชื่นมาก
ได้มาเห็นวิถีชาวบ้านเอา
แห
แหมาหว่านทิ้งไว้เพื่อจับปลาทุกคน
ไม่ใช่หวานมาดักค่ะ
<laughs> เออแม่มาดักทิ้งไว้ตรงนี้เพื่อจับปลา
อ่า โอ้ดีเนี่ยบ้านที่เรา
เหมือนมีความคงความเป็นอยู่ของ
ใช่ใช่วิถ
ชาวบ้านอยู่แถวีนี้
นี่นะคะ อันนี้เขาก็มีเขาเรียกอะไรโป๊ะ
เขาบอกเขาบอกว่าที่นี่มีพายเรือแคนูเพื่อไปดูค้างคาวแม่ไก่ด้วย
เราอยากทำมากแต่เรากลัวเรือล่ม
ว่าทุกคนบอกตรง
โอ้ นี่ ว้าว นี่อุปกรณ์การดริปกาแฟมาสดๆเลยค่ะ
อันนี้แบบดริปป่ะอันนี้แบบ มอคค่าพอต
ดูอุปกรณ์ดริปซะก่อน
อันนี้แบบบดน่าสามแบบเป็นไง ธรรมดาที่ไหน โอ้โห
น้องฟอยกำลังช่วยคุณลุงบดกาแฟ
ข้างบนใส่อะไรนะคะ
เดี๋ยวแรงดันน้ำจะอัดกาแฟย้อนขึ้นมา
อ๋อ ไม่เคยกินแบบนี้ก่อน
สำคนคนชอบกินพวกเป็นช็อต
อืม ก็คือมันจะได้ปริมาณน้อยใช่ไหม
มันจะ ใช่ อันนี้ แก้วนี้เป็นสาม cup แต่ว่าเป็น single shot เป็นช็อต
โอ้นี่ไงมาแล้ว
อ่า อีกฝั่งเดี๋ยวมา
อืม ชนัดดา อาจารย์วาดภาพลายเส้นอันนี้ให้ฟอยแหละทุกคน อาจารย์ท่านนั่งวาดภาพนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะทุกคนเป็นปลื้ม ฟอยประทับใจมากเลย สุดยอดสมคำร่ำลือจริงๆค่ะ นี่ทุกคนผลงานจากคุณลุงปรีชา
นี
มาแล้ว
่
ว้าว
เป็นไง เป็นไงอะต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 ะโอ้โห
อ
ได้ผลงานเป็นที่ระลึก
ืม เด็ดดวง ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้ไปสัมผัสบรรยากาศชิลๆพักผ่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนเราก็ได้สัมผัสบรรยากาศชิลๆรีแลกซ์ตามติดอาจารย์ไปแต่ในอีกบรรยากาศหนึ่งให้ทุกคนได้เห็นกันเนาะแต่ก็ยังสามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลปะให้ทุกคนได้ชมได้ด้วยเช่นเดียวกันในมุมอีกมุมหนึ่งนะคะ แต่สำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเช่นเดียวกัน เป็นอีกผลงานหนึ่งของท่าน เป็นหนึ่งในชิ้นโบแดงของท่าน เพราะว่าท่านเนี่ยนอกจากจะมีผลงานทางด้านสีน้ำ ทางด้านวาดลายเส้น ทางด้านการออกแบบ แล้วก็มีผลงานทางด้านผนัง จิตรกรรมฝาผนังด้วย ก็อยากให้ทุกคนติดตามชมในคลิปหน้านะคะ อุ๊ย แต่ขอสปอยนิดนึงว่าคลิปหน้าเนี่ยเราเจอดาราสาวด้วย คือคนนี้นะคะเขาขอเป็นลูกศิษย์อาจารย์ปรีชาเลยนะทุกคน แล้วก็ได้มีโอกาสไปถ่ายทำผลงานศิลปะของคนนี้ด้วย ร่วมร่วมกับอาจารย์ปรีชานั่นเอง ก็อยากให้ทุกคนติดตามเอาไว้ดีๆเลยว่าจะเป็นใคร เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงขอตัวลาทุกคนไปก่อน อย่าลืม Facebook ของฟอร์ด้วยนะคะ City Girl Channel ชีวิตเด็กกรุง อย่าลืมติดตามทางช่องทาง Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับ YouTube ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ฟอยด้วย ไม่กดกระดิ่งไม่ได้ไม่งั้นจะพลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย